แกงปลาดุกใส่หน่อไม้ดองนะ มีข้าวเหนียวด้วย กินข้าวเหนียวมือละติ๊บน้ำหนักสิโอ้ยสิให้เอาหยังมาจอยพี่น้อง ฝากเคาะหน้าจอให้หน่อยสิ มากินข้าวสู้เบิ้งเลยได้เนี่ย อืม แซ่บ อืมใส่ผักอีตูหอมๆ อืม อืม แกงปลาดุก ใส่น้ำมันสุ่ม หาไว้มาสื่อท่านใดอยู่ อืม แม่เอามักละแกงไว้ หาสื่อไว้ท่านใดอยู่ อืมแบบ อืม แกงสปาเกตตี เพิ่งมาแล้ว คนเพิ่งมาเนาะ แต่งหนางามตัวมือ อืมสดน้ำมันห่อน แซ่บคัก แซ่บเบิดนั่นล่ะคันว่าเฮ็ดเอง <laughs> เที่ยงคืนกว่าอยู่นี่ แกงปลาดุกใส่หน่อไม้ส้มนี่เออคือเลิศ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มนี่ก็แซ่บ จะกินแกงหวายนะหาซื้อหวายพันใดอยู่ นี่ นี่ คำใหญ่ๆแซ่บๆนี่ สรรหากินตัว อืม อืม แกงสปาเกตตี แซ่บ ข้าวเหนียว มาเลยแซ่บแซ่บโอ้ย พักคุณตู้พักคุณตู้ ว่าอีตูหยาบคาย อืมแซ่บ โอ้ย เจริญอาหารแต่เนาะ อืม กินปลานี่ค่อยกินเด้อกลางข้าข้อเด้ ปลาดุก นอนเช้า บ่ได้นอนดึกข่อยนอนเช้า กินอิ่มแล้วข่อยก็สิขายของต่อฮอดมื้ออื่นเช้าพู้นล่ะ มาเด้อคนนอนดึก อืม คนนอนดึกมาเด้อ ปลาดุกหนูซื้อร้านไทย เขาเอาเอาเอาขี้มันออกให้แล้วนะ เขาเอาไส้เอาอะไรมันออกให้เรียบร้อยแล้ว ก็ไม่แพงนะ แกงไปสองตัว อีกตัวหนึ่งเอาไว้ทำน้ำยาขนมจีนจ้า อืม โอ้ยแซ่บ ปลาดุกกับมันมัน กินข้าวมือละติบย่ำใดสิมาจอยโอ้ยบ่มาละเศร้าใจเด้กินข้าวแซ่บ อืม อืม กะเพรา กะเพราก็ยากก็ซื้อหาใบกะเพราอีกละกะเพราบ้านนี่ก็บ่หอม ใส่ก็ซ้ำบ่ใส่กะเพราหั่นน่ะ ข้อยว่าสิยำกินดอกว่า กินกับข้าวได้ไหม มาเลยปุกกี้ กินแกงปลาดุกใส่หน่อไม้ส้ม อืมให้เขาข้าวต้มเนาะ อืม นะ อืม ที่จริงว่าจะตักหัวมาด้วยนะ มักมักแท้หัวปลาดุกนะอยากอายมุเจ้านะก็เลยบ่ตักมา สวยก็สวยดอก สวยก็สวยแต่งหน้าก็งาม คันบ่แต่งหน้าก็คือผีนี่ นี่ปลาดุกตัวใหญ่ๆมันมันปลาดุกนะแหม่ ไม่แพงนะไม่อ่ะ มีปล่อยขายอยู่กะวะคนในเกาหลีเนี่ยใครเป็น creator เนี่ย เอฟ ไปได้มีสองตัว อืม มีไมค์ไร้สายกับแบบเดียวกันเนี่ย ที่ใช้อยู่เนี่ย มันเป็นของ iPhone รุ่นเก่าน่ะทุกคน เพราะว่าเครื่องเก่ามันตุยนะแม่หนูก็เลยซื้อใหม่น่ะก็เลยจะมาปล่อยขายหนึ่งหมื่นวอนไปดูได้หน้าเพจน่ะ กับไมค์กับไมค์ไร้สายปัดตัดเสียงรบกวนได้ อืม